ในการกำหนดระยะห่างระหว่างบรรทัดของย่อหน้าใน Slide นะครับ ให้ทำขั้นตอนดังนี้ครับ ขณะอยู่ที่มุมมอง normal ของ Presentation ใดๆนะครับ ให้เลือก Slide ที่ต้องการในแท็บ Slide นะครับ ในที่นี้ผมขอเลือก Slide ที่สองนะครับ จากนั้นนะครับ เลือกที่หน้าย่อหน้าที่ต้องการในกรอบข้อความนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกสองย่อหน้านี้นะครับ คลิกค้างไว้ที่หน้าย่อหน้านะฮะ แล้วก็ระบายเลือกนะครับ จากนั้นนะครับ ที่แท็บ Home ภายใต้กรุ๊ป Paragraph นะครับ คลิกปุ่ม Line Spacing จากนั้นนะครับ ชี้ที่ระยะห่างเพื่อขอดูตัวอย่างนะครับ ตรงนี้เลือกเป็น หนึ่งจุดศูนย์ อยู่นะครับ ก็คือหน่วยเป็นตัวอักษรนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวอักษร สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดห้า สามจุดศูนย์ ขอกลับมาที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อได้ระยะห่างที่ต้องการแล้วก็ให้คลิกเลือกเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีระยะห่างเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับ ระหว่างบรรทัดในย่อหน้านะครับ ตรงนี้ แต่หากต้องการกำหนดระยะห่างเองนะครับ ก็ให้คลิกปุ่ม Line Spacing อีกครั้งนะครับ แล้วเลือกคำสั่ง Line Spacing Option ที่หน้าต่าง Paragraph นะครับ ภายใต้แท็บ Indent and Spacing ภายใต้หัวข้อ Spacing นะครับ ในช่อง Line Spacing นะครับ ให้เลือกเป็น Exactly นะครับ จากนั้นนะครับ ในช่อง Add นะครับ ให้กำหนดระยะห่างซึ่งมีหน่วยเป็น point นะครับ ในที่นี้ผมขอให้ดูนะครับนิดหนึ่ง ถ้าเกิดคลิกปุ่มลูกศรขึ้นก็คือเป็นการเพิ่มระยะห่าง คลิกปุ่มลูกศรลงก็เป็นการลดนะครับ ในที่นี้ขอพิมพ์ก็ได้นะครับ ก็คือพิมพ์ว่า หกสิบ นะครับ point จากนั้นคลิกโอเคนะครับ จะเห็นว่าระยะห่างปรับออกมาอีกนิดนึงนะครับ หรือคลิกอีกครั้งนะครับ Line Spacing Line Spacing Option ไม่เช่นนั้นก็เลือกเป็น Multiple ก็ได้ครับ แต่ตรงนี้จะมีหน่วยเป็นตัวอักษรแทนนะครับ จากนั้นนะครับ ผมขอปรับขึ้นเป็น สี่ นะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าห่างออกมามากขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอกลับไปเลือกเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ